นี่ครับ เห็นบ่ครับ จ่อๆนี่ ปั๊บ นี่ครับ มากินน้ำกันครับพี่น้อง นะครับผู้ทางไกลทางไกลตรงนี้โรคระบาดหลายก็ระวังเลยนะครับเด้อ เป็นห่วงสุขภาพครับ อืม สุกๆเดียบๆจะเริ่มแก่ข้าวครับ <laughs> นะว่าเราจะทักทายพี่น้องเนี่ยจะผมบอกผู้เดียวอะไรอืม
มาครับมาทำกันครับมื้อนี้ก็
เออ
กินสุกดิบบ่ได้นะครับช่วงนี้มันเป็นนั่นหลายพยาธิหลาย
อ่า
ถ้าดิบคือดิบเลยครับ
ครับโคโรนาที่มันหนักกว่า อ่า
ติดต่อกันหลายอย่างเลย
โคโรนาสิบเก้าแล้วอืม อันนี้เป็นพวงนมครับฟังนี่เป็นพวงนมครับ ฟังนี่เป็น อ่าไข่หลังหมูครับไปตับครับ ลวกผมว่าตัวนี้ครับแดงๆอยู่นะครับแต่ว่าหวานดีแท้ผมว่าครับ เราสาบผมมีปัญหาดอกครับเพิ่นกินได้ตลอดแล้วครับอืม อ่าครับมา สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ยินดีต้อนรับสู่เข้าช่อง วิถีไทยบ้านครับครับวันนี้ก็มากิน เอ้เอาเดี๋ยวไปนอนวันนี้เนาะ เอ๊ะ อ่อนอยู่
เออคีบ
เดี๋ยว
นี่คีบ
นี่ครับมาแล้วครับ พวงนมครับอบ ครับนี่มาพี่น้องมาอู้มือนี้ของแท้เลยครับมือนี้ ครับ บ่เป็นธรรมดาครับอบฮ้อนๆน้ำนมไหลเละๆเลยครับ อ่ะมาครับ เอาโรซาคือเก่าแล้วครับอ่า เอาทักทายพี่น้องเนี่ยว่าโรซามื้อนี้
มาเลยครับพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
มายังสู้พี่น้องกินเนี่ย
พวงนมครับ
ครับ ซ้ำบ่หนำนะครับพี่ครับ
อะไรเด้อพวงนมคนครับ
ว่าแต่พงนมข้นเหรอครับโสดครับ อันนี้เป็นอ่าไอ้ไข่หลังหมูครับ กับตับหมูครับ ช่วงนี้โรคระบาดหลายครับเลยมาพากันมากิน อ่า สุกกินน้อยนี่ครับครับว่ากันเนาะครับมือกินสุกมือกินดิบครับเอา หั่นตัวครับบัดนี้ครับของแซ่บ ปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอ๋อว่ากันนะครับเด้อ ใครล่ะ นั่นอยู่ไส เน่า ไปเห็น
แล้วข้างหน้านี่ไง บ่ เยี่ยมดิเดี๋ยวต้นหน้าหูพันพัน เนี่ยต้นหน้าเน่า
โอ้ยเออ เห็นแล้ว ครับก็จะไปหนามาหลังกับไหวอ่อย่อคู่กันครับ <laughs> ครับทักทายพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ แซ่บๆเพื่อเก่าแล้วครับ เอาหั่นครับบัดนี้ นี่ครับเห็นบ่ครับ จ่อๆนี่ ปั๊บ นี่ครับ มากินน้ำกันครับพี่น้อง นะครับผู้ทางไกลทางไกลตรงนี้โรคระบาดหลายก็ระวังด้วยนะครับเด้อ เป็นห่วงสุขภาพครับ อืม สุกๆเดียบๆจะเริ่มแก่ข้าวครับ <laughs> นะว่าเราจะทักทายพี่น้องเนี่ยจะผมบอกผู้เดียวอะไรอืม
มาครับมาทำกันครับมื้อนี้ก็
เออ
กินสุกดิบบ่ได้นะครับช่วงนี้มันเป็นนั่นหลายพยาธิหลาย
อ่า
ถ้าดิบคือดิบเลยครับ
ครับโคโรนาที่มันหนักกว่า อ่า
ติดต่อกันหลายอย่างเลย
โคโรนาสิบเก้าแล้วอืม อันนี้เป็นพวงนมครับฟังนี่เป็นพวงนมครับ ฟังนี่เป็น อ่าไข่หลังหมูครับไปตับครับ ลวกผมว่าเป็นไงครับแดงๆอยู่นี่ครับแต่ว่าหวานดีแท้ผมว่าครับ เราทราบว่ามีปัญหาดอกครับเพิ่นกินได้ตลอดแล้วครับอืม อ่าครับมา เอา เชิญพี่น้องมาเนี่ยครับเอากินน้ำกันครับ เดี๋ยว หาเนี่ย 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 ครับบานนี่แม่นแล้วครับบานนี่ เอาเอาละซะจวด
มาพอกันแล้วครับพี่น้องครับมื้อ
อ่าเออ เสียบเสียบครับโอ้ยพวงนมนี่ ผู้ใดอยู่ไกล อย่ามาหาเลยครับยินดีต้อนรับครับ บ้านโคกสะเทียนครับบ้านสองห้อง
หอมจำดัง
บ้านไผ่ ลมแพ้ชนบทครับ อยู่กับบาโลซาเนี่ยนะครับ ครับ อันนี้ เป็นมวลพวกกันไปครับมีอย่างกับซอยเหลือกันไปครับ ครับตามอัตภาพครับ นี่ยกเป็นเอ่อ เอ่อเลี้ยงเงิน <laughs> ครับ อันนี้น้อยกับซอยกันไหนอยู่ครับแต่หลายคืออยู่บ่ได้หรอกครับเพราะว่าผมได้รวยลำรวยครับ มันเป็นเจ้าสัวเนาะ
นี่ลงครับ
อืม น้ำแตกพักๆเลยครับ โอ้แซ่บ อย่างพงนมเนี่ย อันนี้เป็นไอ้ไข่หลังเลยครับ เสียงกี้เดี๋ยวเขาเอิ้น แดงๆเลย แซ่บ ลวกไว้แห้งแล้ว ครับแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บเนาะบอกว่าเนาะ <laughs> โอ้เดี๋ยวพี่ตัวนี้มันทันตัวนี้หนึ่งไหม อ๋อหันเนี่ยอืมนั่นพี่น้องกินเนี่ยอืม นี่ใส่ นี่ขวายใส่ว่าไปอืม อืม มาพี่น้องเออ อืม กินผักกันมาเลย อืมพี่น้องว่าโอ้ยกินแต่เนื้อไม่กินผักไรว่า <laughs> เพื่อสุขภาพครับ นี่ครับ มันยัง
หมู
ว่าได้อะ อายุ
หมูหมู
ว่าผมฮะ
ต้องยังหมูหมู คือกันเนาะ แล้วน้ำหมูนี่มันหยิบคอย
เดี๋ยวผมต้องหมูไม่มือเนาะ หาแล้วหมด ไปถามน้องโทรัดบ่เห็นได้เชีย
อืม
ใส่ไปหาแต่บางเหนียว แสบๆเราซะโอ้ยมันมาเราซะกินได้เลยครับวันนี้นะสบายใจรถพี่น้อง เอฟ ซี มาเราซะครับอืม บ่เป็นหยังหรอกอืม ปีนี้คือสิบ่ได้เรียนสงกรานต์นะครับ แม่นยังอธิบายเราซะ ว่าเป็นหยังคือบ่ได้เรียนสงกรานต์
มี ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ครับ
อ่าครับ
โควิดหรือโคโรนาครับผม
ครับ
มันได้รอบจากศตวรรษผมก็บ่รู้จักกันกับทศวรรษนะครับ
มาอ่านครับ อ่า เพราะว่า เอ่อโรคระบาดครับรัฐบาลสั่งหยุดสั่งห้ามย่านมันคนมารวมกลุ่มกันหลายครับ เพิ่นเลย ให้หยุดการเรียนครับแต่ว่าบ้านเฮาก็สิทักทายกันไปเนาะสถานเนาะ
ครับผมที่ทั่วเบิดนะครับผมเบิดคือโลกเด้ทั่วโลกครับตอนนี้
อืม
สหรัฐมาแรงครับช่วงนี้ มาแรงที่หนึ่งเลย <laughs> ลงมาคือประเทศจีนครับ
อืม มาแรงเป็นยังครับมาแรงนี่เรียนเร็วดิ
มาแรง มาแรงเร็ว
ปล่อย ดารามันปล่อยคนคนปล่อยเชื้อ
ติดติดเชื้อครับ ไม่เชื้อ
สงคราม สงครามเชื้อโรคครับช่วงนี้ครับ บังเอิญมันมันแพร่ในไทยบ่เนี่ย
ติดเร็ว
อืมอยู่ต้องป้องกันตัวเองครับ
อันนี้อาจจะเกิดขึ้นได้อีกได้
อืม
ว่าสงครามนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกได้ เพราะว่า มีเคโลเป็นผู้ผู้เหตุเห็นไหม แล้วรอบนี้ก็ยิ่งหนักกว่ารอบต่อไป
อ่าปล่อยเชื้อเลย
เอาเราสร้างแซ่บๆอยู่เจ้าอย่าลาพี่น้อง
คุยนะครับคุยแซ่บครับเนี่ย
นี่ครับ
เงินสั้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 นเนี่ยบ่ยัง
เออโว้ย
บ่เป็นนะ
<laughs> เป็นห่วงบาโลซาครับยันเขาว่าบาโลซาเป็นโควิดแต่ว่าบ่ทันไปหาหมอครับอืม ผมว่าเป็นไอ้โควิด <laughs> อ่าครับ รับมือใหญ่ยอมรับพระจากพี่น้องนะครับ ผมกับบาโลซาเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องไหมครับอ่ะบาโลซาพี่น้องครับสวัสดีครับ
นะครับ
เดี๋ยวไหมครับขอบคุณมากครับ